ดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามอยู่ทั้งคนใหม่คนเก่าแล้วครับผม อ่ะวันนี้มาเจอกันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็มีตัวเลขแหละครับมาฝากมาฝังกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกคลิปต่อเนื่องนะครับผม เพราะว่ายุ่งยากงานหลายอย่างนะฮะ จะพามาชมเลขชี้เป้านะครับผม4ตัวขยับไปอีกนิดหนึ่งก็เป็น8ตัวออกนะครับผม มีออกมีเข้าเข้าตลอดนะจะทำให้ดู ไม่เหมือนการคำนวณทั่วไปนะไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารไม่เปรียบเทียบตรงนั้นตรงนี้ เดินไป6 9ปั๊บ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 จะมีเลขอยู่1ตัว เดินไปอีก6 9จะมีเลขอีก1ตัวมันจะเรียงกันแล้วก็เข้ากันปั๊บ อัตโนมัติเป็นเลขที่มา แล้วเราก็เปลี่ยนเฉพาะ หลักอะไรนะหลัก10นะ ขยับอีกนิดหนึ่งนะฮะ ขยับหรือไม่ขยับมันมีโอกาสเข้านะฮะเอาตามไปดูเลยนะครับไม่เสียเวลา <laughs> แล้วก็เอาไปไว้ฝึกทำกันนะใครตามทันก็ฝึกได้นะ เราตามมาดูเลยนะครับผม เลขชี้เป้ารอออกนะฮะ ผู้เยี่ยมจะขยับมาใกล้ๆนะฮะ ขยับได้นะสตูดิโอชั้นหนึ่งเลย ขยับหน้าขยับหลังแต่ว่าเวลาเขียนมือจะบังหน่อยนะ จะพยายามเขียนไม่ให้บังนะครับผม เรามาดูกันนะ33283ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ประมาณนี้แหละ เดินมาดูลูกศรนะ2แล้วก็เดิน3เลยนะ3 4 5 6 5 6แล้ว7ตรงนี้เลยนะฮะ นี่7ตรงนี้เลย7 8 9 0 0แล้วเรามาขยับตรงไหนครับผมขยับตรงหลัก10นี่ ขยับขยับขยับมาขยับเขียนยังไงดี ตรงนี้ก็แล้วกันนะสอนชี้ตรงนี้มาตรงนี้นะฮะ30เป็น20 49ก็เป็น39 58ก็เป็น48 67ก็เป็น57นะ ขยับไว้ขยับไว้ จบแล้วครับผม ตัวนี้คงเดิมนะ0นี่คงเดิมเรามาดูงวดนี้นะมาดูตามงวดนี้ ออก703ครับเข้าไหมนะ03กับ75มันเข้าตรงนี้นะดูไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมามาร์กกันทีหลังนะ703เอาตรงนี้เลย3นี่มาเลย3แล้วก็4นะ4 5 6 7 8นี่วกมาตรงนี้นะป้านางดูดีๆนะป้านางนครพนม ชอบการคำนวณแบบนี้นะ8 9 0 1เอาขยับขยับขยับ ขยับหลักนี้นะหลักสี่นี่ขยับ ขยับสี่เป็นอะไรเป็น3นะ3 1 4 0 6 9ก็เป็น59นะ7 8ก็เป็น6 6 8ก็แล้วกันนี่ถูกต้องนะ เลขออกตัวไหนครับ6 6 9 5 0 6 9มีไหม มีทั้งบนทั้งล่างนี่ วงไว้วงไว้วงไว้ เอา69นะลองขยับดูนะ9เป็นอะไรเป็น0ครับ0 1 2 3นะ FC บอกว่าชอบมากปู่เยี่ยม ไม่เห็นบวกไม่เห็นลบไม่เห็นอะไรเลยนะมันเขียนเลขยังไงมันเข้ากันนะ อ้าว9 0 1 2 3 3แล้วก็เขียน4ไปเลย4 5 6 7แล้วมาขยับที่0นี่0 0ขยับเป็นอะไร ขยับลดแต้มใช่ไหมใช่0ก็เป็น9นะ9 7นะตัวนี้ลดแต้ม1 6ก็เป็น0 6ใช่ไหม1 1 2 5ก็เป็น1 5ใช่ไหม3 4ก็ลดเป็นอะไร3 4ลดเป็น2 4 2 4มันออก106กับ15มันมีไหม06 15ว้ายเข้าทั้งบนทั้งล่างมันเข้าตรงนี้นะ106ดูนะเราเดินที่เลข6นี่แหละ6แล้วก็เขียน7ต่อเลยนะ7 8 9 0 0แล้วก็ 0แล้วก็1นะฮะ1 2 3 4เรามาลดตัว7นี่เป็นหลัก10เนี่ยลดมันมานะ ลดมาเป็นอะไรครับลดมาเป็น6นะ6 4 8 3ก็เป็น7 3 9 2ก็เป็น8 2 0 1ก็เป็น9 1ต่อไป106แล้วมันออกอะไร โอ้ยมันยังไม่ออกครับมันรอผลนะฮะรอผลวันที่1นะ1 พยนะ65นะมันจะออกตัวไหนเราไม่รู้นะครับผม ผู้เยี่ยมลอง mark ให้หน่อยได้ไหมตัวที่มันออกแล้ว mark ได้ครับผม เราใช้เวลา6 นาทีนะ5 งวด ไปเร็วเหลือเกินนะ32ออก03มาตัวกลับตัวนี้เนี่ย ที่จริงเรียกมันต้องออก30นะฮะมันเป็น03 57นี่ก็ตัวกลับอีกนะฮะเป็น75 703มาออก69กับ50นี่ไหมเนี่ยเข้าตรงๆเลยยังไม่ขยับเข้าแล้วนะ อ้าว69 50ออก0615มาออกตัวที่ขยับครับ0615นี่เห็นไหม ในงวดนี้ปู่เยี่ยมให้ไปที่ ตัวไหนนะ16กับ25ว้ายเฉียด เรามาดูสูตรตัวนี้น่าจะออกตัวไหน เราจะมาเทียบสูตรกันไปแล้วไปไหนไปไหนขึ้นมาก่อน ลมพัดลมพัดลมพัด ขึ้นมาขึ้นมายังเล่าไม่จบเลยขึ้นไปแล้ว เราจะมาหาหลักสิบหลักหน่วยชี้เป้าลองดูนะฮะ เลขชี้เป้าเอาหลักสิบนะฮะ2 2 3 4 5 6 7นี่เราไม่เอานะเราเขียนไว้เฉย2 3 4 5ใช่หรือเปล่าล่ะ6 7หลักหน่วย หลักหน่วยหลักหน่วยเอาหลักหน่วยก่อนสนนนเอาหลักไหนเนี่ยจำไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่2 3 6 7 8 9 0 1 2 3นี่มันเข้าตรงนี้นะ เข้าตรงนี้กับตรงนี้นะเรามาดูตรงนี้0 3 2 3 4 5 6 7 8นี่วงไว้เฉยๆไม่ค่อยมาหรอกนอนะ9 0 1 2 3 4ออกตัวไหนล่ะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะปู่เยี่ยม
เดี๋ยวฟังไปด้วยนะกำลังอัดคลิปเดี๋ยวจะเสร็จแล้วแหละ <laughs> ฟังไปด้วยฟังไปด้วยนอ9012ออก69หลักสี่มีไหม6มีหลักหน่วยมีไหมมี นี่9669ต่อไป69ลองหลักสิบที่ตัวไหนนะ9เดินไปนะ9012เอา34นี่มันไม่ค่อยมาแต่ก็เขียนไว้นะ4ตัวนะหลักสิบ9012หลักหน่วยนะครับผมไล่จาก34ไปก็5 6 7 8เอาวงเล็บ90ไว้ไม่มาหน่วยก็แล้วกัน ออก9แล้วก็6นะหลักสิบ หลักหน่วยเข้านะเอาต่อไป ต่อไปเรามาดูตัวนี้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 106หลักสิบตัวไหนครับผม6 7 8 9 0 1ไว้ พอ0 1ลองไว้แล้วก็นอนอนอก็2 3 4 5เราได้เหตุ เราได้หลักการมันมาแล้วเราก็มาคำนวณเอาว่า เลข2 3 4 5อยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ2 3 4 5มีหมดเลยนะครับผม2 3 4 5หลักหน่วยนี่4 3 2 4 3 2นี่เห็นไหม หลัก10 6 7 8 9 6ไม่6มีนะ7มี8มี9มี ก็มีหมดเลยนะครับผม สรุปนะฮะตัวเลขที่จะมา74มาได้83มาได้92มาได้82มาได้73มาได้64มาได้นะฮะ อ้าวปู่เยี่ยมขอตัวเดียว เน้นเน้นตัวไหน ตัวเดียวเน้นๆนะฮะจะให้ที่83น่าจะมาล่างครับผม8338เอาตัวกลับนะ38ล่างนะฮะ สำหรับตัวบนนะ ตัวบนชอบที่ตัวไหนครับผม73 74 92 82 73 74นะ อาจจะมาตัวนี้ได้นะ92 82 73 74หรือทั้ง83บนล่างนะเอาไม่มากชุดนะครับผม1 2 3 4 5 6ประมาณ6ชุด ประมาณนี้นะครับผมรอผลวันที่1พฤศจิกายน2565นะฮะ นะครับผมเอาบนบนบนให้แต่ล่างไม่ให้บน คนบางที่อาจจะสงสัยบนจะมาตัวไหนนะ ปู่เยี่ยมชอบที่73แหละครับ3ตัว873 837ตัวล่างให้ที่83ตัวเดียว8338นะล่าง38เก่งนะ เลขล่างจะต้องติด1 2 3เอาละครับผม หมดเวลาแล้วนะครับกับเลขชี้เป้ารอออก FC ก็นำไปเปรียบเทียบกับกูรูท่านอื่นลองดูนะว่า ตัวเลขจะมาปังๆไหมในงวดวันที่1พฤศจิกายน2565อ้าวทำเร็วปานจรวดนะครับผม แทบจะไม่เรียกว่าการคำนวณนะฮะเพราะว่าไปเร็วมากนะไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารเลขเข้าคู่กันอัตโนมัติ ขยับซ้ายขยับขวา นะฮะก็ได้เลขตามที่ท่านเห็นนี่แหละ อ่ะปู่เยี่ยมเวลาพาจากเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ FC นะคุณอีทที่โทรมาแล้วก็ร่วมรับฟังไปด้วย ปู่เยี่ยมลาแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว